แชบ๊วย ภาษาแต้จิ๋วทำไมกลายเป็นชื่อพันธุ์กุ้ง ภาพ กุ้งแชบ๊วย กุ้งแชบ๊วย คือกุ้งทะเลชนิดหนึ่งไม่ใช่ กุ้งแช่บ๊วย หรือการเอากุ้งไป แช่ บ๊วยแต่อย่างใดแล้ว แชบ๊วย แปลว่าอะไรทำไมมาเป็นชื่อกุ้ง กุ้งแชบ๊วยถูกนำมาประกอบอาหารคู่ครัวไทยมาอย่างยาวนาน เพราะมีรสชาติอร่อย เหมาะสำหรับทุกเมนูไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดทำเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นหรือเป็นกุ้งเผาก็ได้ กุ้งชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มกุ้งทะเลชนิด Penaeus merguensis เดอร์แมน ในวงเปนาเอเด ลักษณะทั่วไปคือมีลำตัวเรียวยาว เปลือกใสสีขาวครีมหรือขาววอมเหลืองอ่อน กลีเรียวแหลมรูปสามเหลี่ยมสีน้ำตาลปนแดง โคนสีดำและมีจุดสีน้ำตาลสีเขียวแก่อ่อนกระจายอยู่ทั่วสันบนปล้องท้องส่วนแพนหางสีแดงขนาดทั่วไปของกุ้งแชบ๊วยจะใหญ่กว่ากุ้งขาวที่เป็นกุ้งน้ำจืด แต่มีขนาดเล็กกว่ากุ้งกุลาดำเล็กน้อยสามารถพบได้ทั้งในชายฝั่งทะเลและน้ำกร่อย แชบ๊วย ในภาษาแต้จิ๋ว ข้อสังเกตคือคำว่า แชบ๊วย นั้นเป็นคำยืมจากภาษาจีนแต้จิ๋วคือคิงเว่ย คิงเว่ย แปลว่า หางเขียว น้ำเงิน ส่วนกุ้งแชบ๊วยในภาษาจีนคือไหเซี่ย ไหเซี่ย แปลว่ากุ้งทะเล ตรงนี้เองที่ค่อนข้างน่าฉงนหากจะบอก ว่าชื่อ แชบ๊วย มีที่มาจากสีของหางกุ้งชนิดนี้ เพราะหางกุ้งแชบ๊วยจริงๆแล้วออกไปทางสีแดง ไม่ใช่สีเขียวหรือน้ำเงินแต่อย่างใด ขณะที่กุ้งหางสีเขียวหรือน้ำเงินที่แท้จริงคือ กุ้งกุลาดำหรือกุ้งม้าลาย กุ้งลายเสือ จึงสันนิษฐานได้ว่าก่อนกุ้งทะเลชนิดนี้จะมีชื่อติดปากว่า แชบ๊วย คนสมัยก่อนอาจตั้งใจหมายถึงกุ้งกุลาดำนั่นแหละ แต่เพราะความสับสนระหว่างกุ้งทั้งสองสายพันธุ์ที่มีขนาดและลักษณะทั่วไปคล้ายกัน เพียงแต่กุ้งกุลาดำมีสีเข้มกว่า จึงเรียกเหมารวมกันไป ท้ายที่สุดแชบ๊วยจึงถูกจดจำเป็นชื่อเรียกของกุ้งแชบ๊วยที่เรารู้จักในปัจจุบัน คือเรียกตามกันมาโดยไม่ได้สนใจว่า แชบ๊วย แปลว่าหางเขียว น้ำเงินนั่นเอง